นี่คือปฏิบัติการไล่ล่าแก๊งค้ายาเสพติดของทหารหน่วยปราบปรามพิเศษจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราขณะที่นายอนุชิต กูลประสูตรหรือต้นคลองหลวงแพ่งวัย 27 ปี ขับรถเก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิมิราจสีฟ้า ทะเบียนกไก่ชชิง 5351 ฉะเชิงเทรา หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ หลังวางแผนล่อซื้อยาบ้า แต่ในต้นไหวตัวขับหลบหนีเข้าบ้านในเขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยว แต่ไม่รอดถูกรวบตัวได้คารถ พร้อมของกลางยาบ้า 120 เม็ด จากนั้นได้สอบปากคำขยายผลตรวจยึดยาบ้าได้ที่ห้องพักในเขตหนองจอกกรุงเทพ พบยาบ้าอีกกว่า 2,000 เม็ด โดยในต้นสารภาพว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจากนายดำ ไม่ทราบชื่อนามสกุล เป็นนักโทษในเรือนจำคลองเปรมแดน 6 ครั้งละ 2 มัด หรือ 4,000 เม็ด ราคามัดละ 130,000 บาท จากนั้นนำไปแบ่งขายให้นักเสพและเอเย่นรายย่อยในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดระยอง